กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขโดยนายมรุตจิระเศรษฐศิริอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกจัดพิธีประกาศรางวัลพร้อมมอบประกาศนียบัตรเมนูเพื่อสุขภาพให้กับเมนูอาหารเพื่อเสริมสร้างสุขภาพจากสมุนไพรในงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ 17 ณ ศูนย์การจัดแสดงสินค้าเมืองทองธานีโดยนางสาวปนัชยพรกิติเกษมวรกุล Chief Marketing Officer เห็ดอบกรอบมันซ์รูมเป็นตัวแทนบริษัท Alliance and Food Expert จำกัดผู้ผลิตและจัดจำหน่ายขึ้นรับประกาศนียบัตรเมนูเพื่อสุขภาพร่วมกับอีกกว่า 40 เมนูยอดเยี่ยมจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขสำหรับเห็ดอบกรอบมันซ์รูมเป็นผลิตภัณฑ์ในรูปแบบ snack รูปแบบใหม่ได้เป็นอย่างดีเห็ดนางฟ้าอบกรอบมันซ์รูมทุกรสชาติไม่ผ่านการทอดจึงไร้ไขมันทรานแคลอรี่น้อยแต่ยังคงคุณค่าของเห็ดที่ให้โปรตีนและไฟเบอร์สูงจึงเหมาะสำหรับผู้ที่ควบคุมน้ำหนักและใส่ใจในสุขภาพทุกเพศทุกวัย
ขอขอบคุณกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุข
อาชีพแล้วเนาะ หมอแผนไทยหมอนวดไทยส่วน
ที่
ประเทศไทยนี่เก่งนะคะ
จัดรางวัลเมนูเพื่อสุขภาพในครั้งนี้
เราผลิตคนไม่ทันหรอกค่ะเห็นไหมคะว่า
ในงานมหกรรมสมุนไพรประเทศไทยครั้งที่ 17 บริษัท Alliance Food Expert จำกัด
โรงพยาบาลตำบลเราไม่สามารถจะ มีน้องแพทย์แผนไทยไปอยู่ทุกที่เราก็จะมีหมอพื้นบ้านมีผู้ช่วยแพทย์แผนไทยนะคะที่สามารถให้การดูแล
ได้นำเห็ดนางฟ้าภูฐานอบกรอบมันซ์รูม มาร่วมออกบูธในงาน ในครั้งนี้ที่ Impact เมืองทองธานี
กลุ่ม
เห็ดนางฟ้าภูฐานอบกรอบ
นี้เป็นกลุ่มที่ เราควรจะให้ความสนใจให้ความสำคัญโดยเฉพาะ
มัสรูม ประกอบด้วยหลายรสชาติ รสหอยลายรสเป็ดย่าง
ภาวะที่
รส
มีรายได้
หมึกย่าง
เร่งสร้างให้เกิด
รสงา
การพัฒนา
รสเขียวแกงเขียวหวาน รสต้มยำเห็ดนางฟ้าภูฐานมันซ์รูม
ก็อยากจะ เสริมศักยภาพของหมอในแต่ละกลุ่มทางด้านการนวดไทย
เป็น snack ซึ่ง ไม่ผ่านการทอด
แล้วเป็นอันนึงนะคะที่
จึงไม่มีไขมันทรานส์และมี
เป็นวิชาที่สามารถสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนได้จริง
ไฟเบอร์สูง มี คุณค่าทางอาหารเหมาะสำหรับ
ท่านอาจจะมองย้อนไปถึงเมื่อ
ผู้ที่รักษาสุขภาพ
เกิดวิกฤตเศรษฐกิจค่ะท่านอาจารย์พิมนภาก็
จึง สามารถรับประทานได้
ส่งเสริมให้เกิดการนวด
ตลอดเวลา ในงานสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่
การใช้ภูมิปัญญานะคะแล้ว
17 ครั้งนี้ บริษัท Alliance Food Expert จำกัดก็ได้รับรางวัลเมนูเพื่อสุขภาพในครั้งนี้ด้วยครับ
ข้อเด่นของ การ สนับสนุนการนวดในระดับชุมชนระดับท้องถิ่นได้รับการเสนอการสนับสนุนจากรัฐบาลท้องถิ่นที่มีชื่อว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ
สำหรับท่านใดที่ไม่ได้มาในงานนี้ก็ไม่ต้องเสียใจนะคะสามารถหาซื้อสินค้าเราได้ที่ Big C ทุกสาขานะคะแล้วก็เร็วๆนี้ที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แล้วก็สำหรับรสชาติใหม่ๆเรากำลังจะมีเข้าที่ Golden Place นะคะแล้วก็วิลล่ามาร์เก็ตค่ะยังไงก็
ก็วันนี้ถ้าท่านใด อยู่องค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่นดิฉันก็คิดว่าจะเป็นโอกาสที่ดีของท่านที่ท่านจะส่งเสริมและพัฒนา
ถ้าใจร้อนนะคะติดตามที่เพจหรือเว็บไซต์เราได้ค่ะเรามีโปรโมชั่นดีๆ
ภูมิปัญญาของเรานะคะเพื่อที่จะไปดูแล
ให้เลือกสรรกันมากมายเลยค่ะ